หนึ่งสองสาม
สิบสอง
สองจุดสาม
ข้อมูลที่ควรเปิดเผย โดยทั่วไปกิจการแสดงหรือเปิดเผยข้อมูลที่จำเป็นในงบการเงิน หรือในหมายเหตุประกอบงบการเงิน ข้อมูลที่ควรเปิดเผย ซึ่งพิจารณาในบทนี้ดังนี้
หนึ่งเกณฑ์การจัดทำงบการเงิน สอง ข้อมูลทั่วไป สาม นโยบายการบัญชี สี่ การเปลี่ยนแปลงทางบัญชี ห้า รายการสาระสำคัญ หก ข้อผิดพลาดที่สำคัญ หรือข้อผิดพลาดของงวดก่อน เจ็ด เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงาน
แปด เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เก้า การดำเนินงานต่อเนื่อง สิบ ข้อมูลทางการเงินจำแนกตามส่วนงาน หรือข้อมูลส่วนงานดำเนินงาน สิบเอ็ด ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน ต่อไปจะกล่าวถึงข้อมูลที่ควรเปิดเผยในแต่ละเรื่องโดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เกณฑ์การจัดทำงบการเงิน โดยทั่วไปกิจการเปิดเผยข้อมูลหรือมาตรฐานหรือมาตรฐานการบัญชีที่ใช้ในการจัดทำและนำเสนองบการเงิน เนื่องจากกิจการที่ใช้มาตรฐานการบัญชีต่างชุดกัน ก็จะส่งผลต่อการแสดงรายการและมูลค่าของรายการในงบการเงิน
สอง ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลทั่วไปควรเปิดเผยในงบการเงินมีดังนี้ สองจุดหนึ่ง ส่วนประกอบของงบการเงิน เช่น งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นต้น จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ และแสดงข้อมูลเดิมเรียกว่า เอกลักษณ์ของงบการเงิน ต่อไปนี้อย่างเด่นชัด
เพื่อให้งบการเงินมีความชัดเจนและเข้าใจได้ยิ่งขึ้น ชื่อของกิจการที่เสนอรายงาน
การระบุว่างบการเงินนั้นเป็นงบการเงินเดี่ยวหรืองบการเงินรวม
วันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน หรือรอบระยะเวลาของงบการเงิน สกุลเงินตราที่ใช้ในรายงานจำนวนหลักที่ใช้ในการแสดงตัวเลขในงบการเงิน เช่น งบการเงินแสดงจำนวนเงินเป็นหลักพันหรือหลักล้านเป็นต้น สองจุดสอง งบแสดงฐานะการเงินต้องแสดงรายการแต่ละบรรทัด หัวข้อเรื่อง และยอดรวมย่อยเพิ่มเติม หากการแสดงนั้นทำให้งบการเงินของกิจการแสดงฐานะการเงินโดยถูกต้องตามที่ควร การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรายการบัญชีแต่ละรายการอาจมีความแตกต่างกัน เช่น ลูกหนี้ให้จัดประเภทเป็นลูกหนี้การค้า ลูกหนี้กิจการที่เกี่ยวข้องกัน และลูกหนี้อื่น ๆ สินค้าคงเหลือให้จัดประเภทเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายหรือเพื่อการผลิต เช่น สินค้าสำเร็จรูป งานระหว่างทำ วัตถุดิบเป็นต้น สองจุดสาม ส่วนของเจ้าของให้แยกแสดงเป็นทุนที่เรียกชำระแล้ว ส่วนเกินมูลค่าหุ้น กำไรสะสมที่จัดสรรแล้ว และที่ยังไม่ได้จัดสรรและอื่นๆ สองจุดสี่ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จต้องแสดงรายการแต่ละบรรทัด หัวข้อเรื่อง
และยอดรวม
และยอดรวมย่อยเพิ่มเติม หากการแสดงนั้นทำให้งบการเงินของกิจการแสดงผลการดำเนินงานโดยถูกต้องตามที่ควร สองจุดห้า ข้อมูลทั่วไปอื่นๆ
แสดงงบอัน
เช่น
เช่นสามสามพอได้หรอสาม
นโยบาย
การบัญชี
นโยบายการบัญชีเกี่ยวกับ
กับวิธีการใช้มาตรฐานการบัญชี
ซึ่งผู้บริหารของกิจการได้ใช้ดุลยพินิจแล้ว เห็นว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับสถานการณ์นั้น เพื่อให้งบการเงินแสดงโดยถูกต้องตามที่ควร และได้ทำขึ้นตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป โดยปกติ ผู้บริหารจะเลือกใช้นโยบายการบัญชีที่ทำให้งบการเงินเป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐานการบัญชีเฉพาะเรื่อง ในกรณีที่มาตรฐานการบัญชีไม่ได้ระบุข้อกำหนดที่เป็นเฉพาะไว้ ผู้บริหารจะใช้ดุลยพินิจเพื่อกำหนดนโยบายที่
ที่ทำให้งบการเงินมีลักษณะเชิงคุณภาพ
สามจุดหนึ่ง ความหมายของนโยบายการบัญชี นโยบายการบัญชีหมายถึง หลักการโดยเฉพาะ หลักเกณฑ์ ประเพณีปฏิบัติ กฎเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติที่กิจการเลือกใช้ในการจัดทำและนำเสนองบการเงิน สามจุดสอง วัตถุประสงค์ในการกำหนดนโยบายการบัญชี การกำหนดวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีเพื่อใช้ในกิจการ
เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก
เนื่องจากวิธีปฏิบัติทางการบัญชีเกิดขึ้นจากมาตรฐานการบัญชีหรือหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป มาตรฐานการบัญชีเกิดขึ้นจากความคิดเห็นของนักบัญชีโดยส่วนรวม โดยมีสมาคมวิชาชีพทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการรวบรวมความคิดเห็นจากนักวิชาชีพ นักวิชาการ หน่วยงานกำกับดูแล และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มาตรฐานการบัญชีอาจกำหนดวิธีปฏิบัติทางการบัญชีหลายวิธีสำหรับเรื่องเดียวกัน
ซึ่งแต่ละวิธีล้วนเป็นวิธีที่ถูกต้องตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป
ถึงแม้สมาคมวิชาชีพได้พยายามลดทางเลือกของวิธีปฏิบัติทางการบัญชีให้น้อยลงก็ตาม แต่ผู้บริหารของกิจการยังจำเป็นต้องใช้ดุลยพินิจในการเลือกวิธีปฏิบัติทางการบัญชีที่เหมาะสมกับกิจการของตนโดยเฉพาะ
ในกรณีที่ไม่มีมาตรฐานการบัญชีโดยเฉพาะ หรือไม่มีการตีความจากคณะกรรมการมาตรฐานการบัญชี
ผู้บริหารต้องใช้ดุลยพินิจเพื่อกำหนดนโยบายการบัญชีที่จะให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งบการเงินของกิจการ ซึ่งผู้บริหารควรคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ ก ข้อกำหนดและแนวทางในมาตรฐานการบัญชีที่ถือปฏิบัติสำหรับเรื่องที่มีลักษณะคล้ายคลึงเกี่ยวข้องกับเรื่องที่กำลังพิจารณา ข คำนิยามการรับรู้รายการและเกณฑ์การรับรู้ค่าขององค์ประกอบของงบการเงินตามแม่บทการบัญชี หรือกรอบแนวคิดสำหรับการรายงานทางการเงิน ค ประกาศของหน่วยงานที่มีหน้าที่ออกข้อกำหนดและวิธีปฏิบัติที่ยอมรับในอุตสาหกรรมนั้น
หากวิธีปฏิบัติดังกล่าวสอดคล้องกับข้อกและข กิจการควรเปิดเผยนโยบายการบัญชีที่กิจการเลือกใช้
ไว้ในหมายประกอบงบการเงินภายใต้หัวข้อสรุปนโยบายการบัญชี
ที่สำคัญ เพื่อให้ผู้ใช้ทราบว่างบการเงินของกิจการต่างๆ ที่นำมาเปรียบเทียบกันได้นั้น
จะทำขึ้น
โดยใช้นโยบายการบัญชีเดียวกันหรือไม่ สามจุดสาม นโยบายการบัญชีที่ควรเปิดเผย ในการพิจารณาว่ากิจการควรเปิดเผยนโยบายการบัญชีที่ใช้หรือไม่ ผู้บริหารของกิจการต้องพิจารณาว่า
การเปิดเผยนโยบายการบัญชีดังกล่าวจะช่วยให้ผู้ใช้งบการเงินเข้าใจถึงลักษณะของรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีที่สะท้อนอยู่ในผลการดำเนินงาน และฐานะการเงินตามที่รายงานไว้ นโยบายการบัญชีที่กิจการควรเปิดเผย เช่น เกณฑ์การรับรู้รายได้
เกณฑ์ในการจัดทำงบการเงินรวม
เกณฑ์การรับรู้รายการสินค้าคงเหลือ การคิดค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ที่มีตัวตน หรือการตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไม่มีตัวตน การบันทึกต้นทุนการกู้ยืมและรายจ่ายอื่นๆเป็นสินทรัพย์ ประมาณการหนี้สินเป็นต้น ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลของนโยบายการบัญชีได้กำหนดไว้ในมาตรฐานการบัญชีเรื่องเกี่ยวข้อง
โดยปกติ
มาตรฐานการบัญชีจะกำหนดนโยบายการบัญชีที่ควรเปิดเผย ซึ่งคณะกรรมการมาตรฐานการบัญชีได้พิจารณาแล้วว่าหากผู้ใช้งบการเงินได้ทราบข้อมูลที่เปิดเผยเหล่านี้แล้ว ข้อมูลในงบการเงินจะมีประโยชน์ยิ่งขึ้น เช่น การรับรู้รายได้ การตีราคาสินค้าคงเหลือ การบัญชีเกี่ยวกับที่ดินอาคารและอุปกรณ์ และวิธีการคิดค่าเสื่อมราคา การแปลงค่าเงินตราต่างประเทศ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นต้น สี่ การเปลี่ยนแปลงทางบัญชี การเปลี่ยนแปลงทางบัญชีหมายถึงเรื่องต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชี การเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีหมายถึง การเปลี่ยนแปลงวิธีการบัญชีที่กิจการถือปฏิบัติจากหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปอย่างหนึ่ง
เป็นหลัก
เป็นหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปอีกอย่างหนึ่ง เช่น
การเปลี่ยนวิธีตีราคาสินค้าคงเหลือจากวิธีเข้าก่อนออกก่อนเป็นวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักเป็นต้น
ผู้ใช้งบการเงิน
จะนำงบการเงินงวดต่าง
มาเปรียบเทียบกัน เพื่อดูแนวโน้มเกี่ยวกับฐานะการเงิน ผลการดำเนินงาน และกระแสเงินสดของกิจการ การใช้นโยบายการบัญชีที่เหมือนกันในแต่ละงวด จะช่วยให้ข้อมูลในงบการเงินสามารถเปรียบเทียบกันได้ กิจการควรเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีเฉพาะกรณีที่มาตรฐานการบัญชีกำหนดให้เปลี่ยน
หรือกรณีที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้งบการเงินของกิจการแสดงรายการหรือเหตุการณ์ทางบัญชีอย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น
การเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้ผู้ใช้งบการเงินทราบถึงนโยบายการ
บัญชีใหม่ที่กิจการเลือกใช้
จึงจำเป็น
ๆเนื่องจากทำให้ผู้ใช้งบการ
เนื่องจากผู้ใช้งบการเงินเข้าใจถึงนโยบายการบัญชีใหม่
เหตุผลและผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางบัญชีนั้น
การเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชี
ทำให้กิจการต้องปรับปรุงบัญชีด้วยการ
ใช้วิธีปรับย้อนหลัง
Retroactive
การปรับ
Treatment
การ
โดย
ปรับ
ปรับข้อมูลเปรียบเทียบ
งวด
ที่นำเสนอในงวดปัจจุบัน เพื่อให้ข้อมูลเปรียบเทียบแสดงเหมือนว่ากิจการได้ใช้นโยบายการบัญชีใหม่มาโดยตลอด ตั้งแต่วันที่กิจการเลือกใช้นโยบายการบัญชีนั้น กิจการต้องนำผลสะสมของงวดก่อนๆมาปรับปรุงกับกำไรสะสมต้นงวดของงวดถัดมา ซึ่งการปรับปรุงกำไรสะสมนี้ต้องทำสำหรับการ
ทุกงวดที่มีการนำเสนอ
และกิจการต้อง
และกิจการต้องเปิดเผยข้อมูลต่อไปนี้ ลักษณะและเหตุผลของรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีที่เกิดขึ้นจำนวนเงินที่ต้องนำมาปรับปรุงงบการเงินของทุกงวดที่นำเสนอ
จำนวนผล
สะสมของงวดก่อนๆที่ต้องนำมาปรับปรุงกำไรสะสมต้นงวดของงบการเงินงวดที่นำเสนอ
ข้อเท็จจริงที่ว่าข้อมูลเปรียบเทียบได้มีการปรับให้ถูกต้อง
หรือข้อเท็จจริงที่ว่ากิจการไม่สามารถปรับข้อมูลเปรียบเทียบให้ถูกต้องได้ในทางปฏิบัติ
หากในทางปฏิบัติ
กิจการไม่สามารถกำหนดจำนวนที่ต้องใช้ในการปรับย้อนหลังได้สมเหตุสมผล กิจการจึงสามารถใช้วิธีเปลี่ยนทันทีเป็นต้นไป
Prospective Treatment ซึ่งในการนำวิธีเปลี่ยนทันทีเป็นต้นไปมาสู่ปฏิบัตินั้น กิจการต้องถือว่าเหตุการณ์ทางบัญชีมีผลกระทบต่องบการเงินนับตั้งแต่วันที่
เหตุการณ์ทางบัญชีนั้นเกิดขึ้น
กิจการไม่ต้องทำการปรับปรุงใดๆในงบการเงินของงวดก่อน หากเหตุการณ์ทางบัญชีที่เกิดขึ้นมีผลกระทบ
ที่มีนัยสำคัญต่องบการเงินใน
งวดใด
งวดใดงวดหนึ่งที่นำเสนอ
หรืออาจมีผลกระทบที่มีนัยสำคัญในงวดต่อไป ในกรณีที่กิจการต้องใช้วิธีเปลี่ยนทันทีเป็นต้นไปแทนวิธีปรับย้อนหลัง เนื่องจากไม่สามารถใช้วิธีปรับย้อนหลังได้ในทางปฏิบัติ กิจการต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงที่ว่ากิจการไม่สามารถใช้วิธีปรับย้อนหลังได้ในทางปฏิบัติ
จึงจำเป็นต้องใช้วิธีเปลี่ยนทันทีเป็นต้นไป
สี่จุดสอง การเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี
ตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี เช่น การเปลี่ยนอายุการให้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจของเครื่องจักร การเปลี่ยนวิธีการคิดค่าเสื่อมราคา การเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าว่าที่สงสัยจะสูญเป็นต้น เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชี กิจการต้องใช้วิธีเปลี่ยนทันทีเป็นต้นไป กิจการต้องจัดประเภทผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีในงบแสดงฐานะการเงิน และงบกำไรขาดทุนตามประเภทของประมาณการทางบัญชี
ที่ได้แสดงไว้ในงวดก่อน
และต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะ และจำนวนของการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีที่มีผลกระทบอย่างมีสาระสำคัญ
ในงวดปัจจุบัน
และในงวดต่อๆไป
หากกิจการไม่สามารถระบุจำนวนของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ในทางปฏิบัติ กิจการต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน สี่จุดสาม การเปลี่ยนแปลงหน่วยงานที่เสนอรายงาน หน่วยงานที่เสนอรายงานหมายถึง กลุ่มกิจการที่ได้
สถา
สถานะแล้วถือว่าเป็นหน่วยงานเดียวกัน
ซึ่งต้องทำการนำเสนองบการเงินเพียงงบเดียว
การเปลี่ยนแปลงหน่วยงานที่เสนอรายงาน รวมถึงสถานการณ์ต่อไปนี้ กิจการต้องนำเสนองบการเงินรวม ซึ่งไม่เคยต้อง
นำเสนอในงวดก่อน
เพื่อใช้ทดแทนหรือแสดงควบคู่ไปกับงบการเงินเฉพาะกิจการ บริษัทย่อยที่รวมอยู่ในกลุ่มกิจการเปลี่ยนแปลงไป เช่น บริษัทที่รวมอยู่ในกลุ่มกิจการที่ต้องนำเสนองบการเงินรวมเปลี่ยนสถานะ
จากบริษัทย่อยเป็นบริษัทร่วม
หรือบริษัทร่วมเป็นบริษัทย่อย บริษัทที่รวมอยู่ในกลุ่มกิจการ
ต้องนำเสนองบ
การเงินแบบรวมกันมีการเปลี่ยนแปลง กิจการต้องนำเสนองบการเงินในงวดปัจจุบันตามวิธีการรวมกิจการแบบส่วน
ได้เสีย
แบบรวมส่วนได้เสีย
ห้า รายการที่มีสาระสำคัญ ก่อนปีพศ สอง
ห้าห้าหนึ่ง กิจการจะเปิดเผยลักษณะและจำนวนเงินของรายการพิเศษ
Extraordinary Item
แต่ละรายการโดยแสดงไว้ในงบกำไรขาดทุน เนื่องจากรายการพิเศษเป็นรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีที่ผู้ใช้งบการเงินสนใจ หรืออาจแสดงยอดรวมของรายการพิเศษทุกรายการไว้ในงบกำไรขาดทุน พร้อมกับเปิดเผยรายละเอียดในหมายเหตุประกอบงบการเงิน กิจการต้องเปิดเผยจำนวนภาษีเงินได้ที่เกี่ยวข้องกับรายการพิเศษ ไม่ว่ากิจการจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรายการพิเศษในลักษณะใด ในปี พศ สองห้าห้าหนึ่ง มาตรฐานการบัญชีของไทยได้ยกเลิกแนวคิดเรื่องรายการพิเศษ แต่เสนอแนวคิดในเรื่องความมีสาระสำคัญนั่นคือ หากรายการใดมีสาระสำคัญ กิจการจะแสดงรายการนั้นแยกต่างหากจากรายการอื่น การ
หก ข้อผิดพลาดที่สำคัญหรือข้อผิดพลาดของงวดก่อน
ข้อผิดพลาดที่สำคัญหมายถึง ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในงวดก่อนแต่มาพบในงวดปัจจุบัน และมีผลกระทบอย่างเป็นสาระสำคัญที่ทำให้งบการเงินของงวดก่อนขาดความน่าเชื่อถือ เมื่อกิจการพบข้อผิดพลาดที่สำคัญ กิจการจะใช้วิธีปรับย้อนหลังและเปิดเผยข้อมูลต่อไปนี้ ลักษณะและเหตุผลของข้อผิดพลาดที่สำคัญที่เกิดขึ้นจำนวนเงินที่ต้องนำมาปรับปรุงงบการเงินของทุกงวดที่นำเสนอ
จำนวนผลสะสมของงวดก่อนๆที่ต้องนำมาปรับปรุง
กำไรสะสมต้นงวดของงบการเงินทุกงวดที่นำเสนอ
ข้อเท็จจริงที่ว่าข้อมูลเปรียบเทียบได้มีการปรับให้ถูกต้อง หรือข้อเท็จจริงที่ว่ากิจการไม่สามารถปรับข้อมูลเปรียบเทียบให้ถูกต้องได้ในทางปฏิบัติ
การเปิดเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงาน
Subsequent event after reporting period
เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงาน หรือเหตุการณ์ภายหลังวันที่ในงบแสดงในงบแสดงฐานะการเงิน
หมายถึง event หมายถึง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ในงบแสดงฐานะการเงินกับวันที่ที่งบแสดง
การเงินได้รับการอนุมัติ
ได้รับการ
แพร่
ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้
เจ็ดจุดหนึ่ง เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ต้องปรับปรุง เหตุการณ์ประเภทนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังวันที่ในงบแสดงฐานะการเงินที่เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมทำให้กิจการสามารถกำหนดจำนวนเงินสำหรับรายการที่มีภาวะการเกิดขึ้นหรือมีอยู่ก่อนแล้ว
ณ
ณวันที่ในงบแสดงฐานะการเงินเช่น การตัดบัญชีลูกหนี้เป็นหนี้สูญในรายที่ได้มี
การฟ้องร้องมาก่อนหน้าแล้ว
และลูกหนี้ดังกล่าวได้ถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลายหลังวันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน
เจ็ดจุดสอง เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ไม่ต้องปรับปรุง
เหตุการณ์ประเภทนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน
กิจการไม่ต้องปรับปรุงรายการในงบการเงิน เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับภาวะการที่เกิดขึ้นหรือมีอยู่ก่อนแล้ว ณ วันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน แต่กิจการควรเปิดเผยเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ ซึ่งมีผลต่อรายการณวันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน เช่น ไฟไหม้โรงงานของกิจการภายหลังรอบระยะเวลารายงาน
แปด
แปด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
Contingent Event
เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นหมายถึง เหตุการณ์ที่อาจมีผลทำให้เกิดกำไรหรือขาดทุนแก่กิจการ ซึ่งผลสุดท้ายที่จะเกิดหรือไม่เกิด ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในอนาคตว่าเกิดขึ้นหรือไม่ ตัวอย่างของเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเช่น
หนี้สินที่อาจเกิดขึ้น Contingent liability และสินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้น
Contingent asset
Asset
การ
การดำเนินงานต่อเนื่อง Going concern หรือ Continuity
โดยทั่วไปงบการเงินจะทำขึ้นตามข้อก
ำหนดการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
และดำรงอยู่ต่อไปในอนาคต
นอกจากกิจการมีความตั้งใจที่จะชำระบัญชี เลิกกิจการ หรือไม่สามารถดำเนินงานต่อเนื่องได้ต่อไป
ในกรณีดังกล่าว
กิจการต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความไม่แน่นอนที่สำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์หรือเงื่อนไขอันเป็นเหตุให้สงสัยอย่างมาก กว่ากิจการจะไม่สามารถดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
และต้องเปิดเผยเกณฑ์การจัดทำงบการเงินและเหตุผล
ที่กิจการไม่อาจดำเนินงานอย่างต่อเนื่องได้
สิบ ข้อมูลส่วนงานดำเนินงาน Operating Statement
การเสนอข้อมูลส่วนงานดำเนินงาน
มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอข้อมูลแก่ผู้ใช้งบการเงินให้ทราบถึงขนาดกำไรที่ทำได้ และแนวโน้มของความเจริญเติบโตในส่วนงานดำเนินงานที่มีการประกอบธุรกิจ และมีพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แตกต่างกัน ซึ่งดำเนินการภายใต้กิจการเดียวกัน
ผู้ใช้งบการเงินย่อมต้องการข้อมูลส่วนงานดำเนินงาน เพื่อประเมินความเสี่ยงและผลตอบแทนจากการประกอบธุรกิจที่มีลักษณะแตกต่างกัน
ซึ่งไม่อาจพิจารณาได้จากข้อมูลโดยรวมในงบการเงิน สิบเอ็ด ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน ความสัมพันธ์ระหว่างกิจการกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับเป็นลักษณะตามปกติของการประกอบธุรกิจการค้า
เช่น กิจการซื้อหรือขาย หรือลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกัน
ความสัมพันธ์ดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อฐานะการเงิน และผลการดำเนินงานของกิจการที่เสนอรายงานได้ เนื่องจากรายการที่เกิดขึ้นระหว่างกัน
อาจเป็นรายการที่มี
ว่าเป็นยัง
ว่าเป็นยัง
อา
อาจเป็นรายการที่มีการกำหนดราคาที่ตกลงกันไว้แล้ว ซึ่งไม่ใช่รายการที่มีราคาซึ่งสามารถต่อรองกันโดยอิสระ
การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันจึงมีความสำคัญ
เนื่องจากผู้ใช้งบการเงิน
จะได้ทราบข้อมูล
เกี่ยวกับลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน
รวมทั้งประเภทและองค์ประกอบของรายการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันด้วย ในการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันแต่ละรายการ
กิจการต้องคำนึงถึงเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ
ของความสัมพันธ์มากกว่ารูปแบบทางกฎหมาย ตัวอย่างของรายการบัญชีที่กิจการอาจเปิดเผยข้อมูลในเมื่อที่รายการเหล่านี้มีผลกระทบมีดังนี้ การซื้อหรือขายสินค้าสำเร็จรูปหรือสินค้าระหว่างผลิต การซื้อหรือขายอสังหาริมทรัพย์หรือสินทรัพย์อื่น การเป็นตัวแทน การมีสัญญาเช่า การให้หรือรับข้อมูลจากการวิจัยและพัฒนา การให้สิทธิในการใช้สินทรัพย์ การจัดหาเงินทุน การค้ำประกันหรือการให้หลักประกัน การมีสัญญาประกัน
สิบสองจุดสี่ การเปิดเผยข้อมูลในรายงานประจำปี
รายงานประจำปี Annual Report เป็นเอกสารซึ่งจัดทำเป็น
รูป
รูปเล่มหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่บรรจุอยู่ในแผ่น ซี ดี รอม หรือการสืบค้นข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต
และให้ข้อมูลที่สำคัญต่างๆ รายงานประจำปีเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้ผู้ใช้ข้อมูลได้ทราบถึงฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการ
ทิศทางและนโยบายการดำเนินงานในอนาคต และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารระหว่างบริษัทกับผู้ถือหุ้นอีกด้วย ข้อมูลในรายงานประจำปีอาจประกอบด้วยข้อมูลเชิงคุณภาพ และเชิงปริมาณในรูปแบบของตัวเลขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจการ ตัวอย่างของการเปิดเผยข้อมูลในรายงานประจำปีมีดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลที่สำคัญโดยสรุปของกิจการได้แก่ ชื่อกิจการ ประเภทธุรกิจ สถานที่ตั้งข้อมูลเกี่ยวกับกิจการที่เกี่ยวข้องกัน ข้อมูลเกี่ยวกับคณะกรรมการบริหารและผู้บริหารของกิจการเป็นต้น สอง รายงานของผู้บริหารได้แก่ สารจากประธานกรรมการ ซึ่งกล่าวถึงผลการดำเนินงานและพัฒนาการที่สำคัญในรอบปีที่ผ่านมาของกิจการ
การวางแผนเกี่ยวกับการขยายงานของกิจการในงวดหน้าหรืองวดต่อๆไป การประมาณผลตอบแทนจากรายจ่ายประเภททุนและการวิจัย รวมถึงทิศทางและแผนงานในอนาคตของกิจการโดยสรุป
สาม การกำกับดูแลกิจการ Corporate Governance
ได้แก่ ข้อมูลที่แสดงถึงบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการของบริษัท รายงานจากคณะกรรมการตรวจสอบ Audit Committee ข้อมูลที่แสดงถึงภารกิจหน้าที่ของคณะกรรมการ รวมถึงกิจกรรมที่ทำในรอบปี เพื่อส่งเสริมให้บริษัทมีการกำกับดูแลระบบการควบคุมภายในที่มีประสิทธิผลและมีรายงานทางการเงินที่เชื่อถือได้ สี่ รายงานของผู้สอบบัญชี Auditor Report ซึ่งเป็นรายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตที่แสดงความเห็นต่องบการเงินของกิจการ ห้า งบการเงิน เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเงิน
ในรอบบัญชี
เช่น งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้น งบแสดงเงินสด หมายเหตุประกอบงบการเงิน และนโยบายการบัญชีของกิจการ ซึ่งจัดทำขึ้นตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน หก บทรายงานและการวิเคราะห์ของฝ่ายบริหาร
Manager Decision Analysis เอ็ม ดี แอนด์ เอ ได้แก่
การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานเพื่อให้ผู้ใช้ข้อมูลเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ เช่น การวิเคราะห์ผลกระทบและแนวโน้มของเศรษฐกิจ ภาพรวมของอุตสาหกรรมผลการดำเนินงานของกิจการ บทรายงานและการวิเคราะห์ฐานะการเงิน เพื่ออธิบายโครงสร้างทางการเงิน นโยบายการเงิน และการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของกิจการ
เจ็ด รายงานความรับผิดชอบต่อสังคมได้แก่
นโยบายหรือกิจกรรมที่กิจการได้ดำเนินการ ซึ่งแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เช่น การรักษาสภาพแวดล้อม การประหยัดพลังงาน และการสร้างความเป็นธรรมในการดำเนินธุรกิจเป็นต้น
สิบ สองจุดห้า สรุป การเปิดเผยข้อมูลหมายรวมถึง
การแสดงรูปแบบการจัดรายการ และ
ข้อมูลในงบการเงิน
หมายเหตุประกอบงบการเงิน คำศัพท์ที่ใช้ การแยกประเภทรายการ เกณฑ์ที่ใช้ในการวัดมูลค่ารายการและเหตุการณ์ทางบัญชี และนโยบายการบัญชี การเปิดเผยข้อมูลที่จำเป็นช่วยให้งบการเงินมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น กิจการควรเปิดเผยข้อมูลตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในมาตรฐานการบัญชีที่เกี่ยวข้อง หรือเปิดเผยข้อมูลอื่นที่จำเป็นเพื่อให้ผู้ใช้งบการเงินเข้าใจถึงฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการโดยรวม กิจการควรคำนึงถึงความเพียงพอ ความถูกต้องตามควร
และความสมบูรณ์ของข้อมูลนั้น
กิจการควรเปิดเผยข้อมูลที่มีสาระสำคัญ และมีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ข้อมูลอาจเปิดเผยไว้ในงบการเงิน หมายเหตุประกอบงบการเงิน รายละเอียดประกอบหรือตารางประกอบ ข้อมูลที่ควรเปิดเผยได้แก่ ข้อมูลทั่วไป รายการและเหตุการณ์ทางบัญชีที่เกิดขึ้นในระหว่างงวดบัญชี เช่น นโยบายการบัญชี การเปลี่ยนแปลงทางบัญชี รายการที่มีสาระสำคัญ ข้อผิดพลาดที่สำคัญ เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงาน เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การดำเนินงานต่อเนื่อง ข้อมูลทางการเงินจำแนกตามส่วนงาน ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน
สารลูกทุกคนที่ก็อ่าน